แบบนี้สักทีนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะโอ้ยเพิ่งคุยเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับพี่รุจด้วยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเพลงพี่รุจเนี่ยถูกถามถึงกันมาตลอดเวลาเลยค่ะ หยุดเล่นอะไรอย่างแบบนี้สักทีนะคะ
ครับผม
เพลงนี้อยู่ในอัลบั้มอะไรคะ
เพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม Calling Love 2 ครับผมก็
Calling Love
จริงๆอัลบั้มนี้ต้องบอกว่ามีศิลปินเยอะมากครับที่แบบทุกคนรู้จักอะไรเงี้ยฮะ แต่ว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็ปล่อยมาเป็นเพลงที่6นะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่6 ในอัลบั้มนี้ครับผม
อ๋อ แล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับเพลงนี้หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักที
ก็ จริงๆมันก็เป็นหนึ่งเพลงที่อาจจะพูดถึงความรู้สึกนะครับผ่านทางโทรศัพท์นะครับก็คือความรักนั่นแหละที่ผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับโทรศัพท์แต่ว่าจะไม่ได้ hard sell มากเกี่ยวกับโทรศัพท์
ค่ะ อ
ครับผมื
ม
เรื่องราวก็จะเป็นเกี่ยวกับเหมือนกับแฟนของเราที่เลิกกับเราไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไปมีแฟนใหม่ละพอมีแฟนใหม่ปั๊บทุกครั้งที่เขาทะเลาะกันเนี่ยเขาจะโทรหาเรา
ค่ะ
เหมือนกับโทรมาปรึกษาโทรมาบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
คิดถึงเราอยากจะกลับมาหาเรา
อ
เหมือนืให้ความหวังเราอะว่าเราจะกลับมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเขาคืนดีกันเขาก็
ม
ไม่กลับมาเหมือนเดิม
อืม
ประมาณอย่างนี้เราก็เลยเหมือนใช่
ต้องบอกว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยต้องเคยเกิดกับใครหลายๆคนเลยทีเดียว
ใช่ใช่
นะคะ ก็เลยมาในเพลงนี้หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีมี MV ให้เราได้ชมหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับมีแล้วฮะก็ปล่อยออกมาตั้งแต่วันที่17ที่ผ่านมาครับผม
ค่ะ ใน อ๋อ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องราวใน MV
MV ก็จริงๆก็จะเป็นด้วยความที่ว่าเพลงมันค่อนข้างที่จะเป็นร็อกนะครับ
ค่ะ
เนื้อหาของ MV มันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้เป็นเรื่องราวมาก
อืม
จะเป็นเหมือนกับนำเสนอแบบเป็นลักษณะของ reaction มากกว่า
ค่ะ
ก็ เรื่องราวใน MV ก็จะเป็นเหมือนกับ ก็เหมือนกับเริ่ม MV มาเนี่ยก็จะมีแบบผู้หญิงคนที่เป็นแฟนเก่าเราเนี่ยก็จะโทรหาเรา
ค่ะ
เหมือนกับเป็นเสียงได้เข้ามาทางโทรศัพท์
อืม
พอเรากดรับเท่านั้นแหละเรื่องราวที่แบบ ที่เขาเล่าให้ฟังทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นภาพที่เราคิดขึ้นมาหมดเลย
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ครับก็ไม่ว่าจะเป็นเขาทะเลาะกับแฟนเขาตบตีกับแฟนเขาอะไรคือทุกอืย่างเนี่ยมันเหมือนกับเราพอเราฟังเราก็เป็นคนรับกรรมไปด้วย
อืม อ ม ค่ะ เพลงนี้ก็ออกแนวร็อกร็อกนิดนึงด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ประมาณนั้น ใช่ครับ
อืม นะคะ ก็แบบเข้ากับพี่รุจด้วย <laughs> มีคนขอกันมาเยอะมากแล้วแฟนคลับก็มารอคิวโฟนอินอยู่ด้วยนะคะ มีทักทายกันมาทางด้าน
ครับผม
SMS ด้วย แล้วพี่รุจมามีโอกาสจะมาภาคใต้บ้างไหมคะ
ครับก็จริงๆแล้วเดี๋ยวคงจะมีช่วงเวลาที่แบบต้องไปโปรโมททางคลื่นวิทยุอย่างนี้แหละฮะ
อืม
ซึ่งก็คิดว่าน่าจะได้ มีโอกาสแวะไปทักทายครับผม
อ๋อ นะคะ ก็รออยู่นะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้มีทั้งงานร้องเพลงแล้วมีงานอะไรอีกไหมคะ
ก็มีเป็นพิธีกรครับผม
ค่ะ อ๋อเป็น
ก็ทางช่อง GM Music ครับตอนเวลา 6 โมงเย็นถึง
อืม
2 ทุ่มครับผมเป็นรายการสด
ค่ะก็ อ๋อเป็นรายการสดเลยอืม
ชื่อ Live at G ครับ ใช่ครับรายการชื่อ Live at G ครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งงานที่เราเริ่มทำมากขึ้นมันก็จะเราได้หาประสบการณ์ใหม่ๆด้วยครับผม
<laughs> ทำมานานแล้วหรือยังคะเพิ่งเกิดเพิ่งไปจัดใช่ไหมบอกว่าเป็นรายการสดเลย
ก็มีทำตั้งแต่ประมาณช่วงปีที่แล้วครับช่วงที่ว่างๆไม่ค่อยมีงาน <laughs> ไม่ใช่หรอก
<laughs>
ก็คือจริงๆมันก็มีเขาคือเขาติดต่อมาเราก็ไปลองทำดูแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องแบบ
อื ม
ไปเป็นพิธีกรตามงานต่างๆบ้างเช่นแบบ รายการ Hello วันหยุดล่าสุดก็ไปแบบไปถ่ายพิธีกรที่ญี่ปุ่นมา
อื ม อืม
ครับแล้วก็มีอย่างตลาดสดสนามเป้าก็จะมีเป็น
ค่ะ
พิธีกรสกู๊ปสั้นๆเกี่ยวกับน้ำดื่มโออิชิอะไรเงี้ยชาเขียวอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะก็เป็นงานสนุกเนาะ
ครับผม
<laughs> เขาบอกว่า
ก็ทำไปเรื่อยๆครับผม
อืมแล้วตอนนี้มี Facebook มี Instagram อะไรอย่างงี้ให้เราได้แบบว่าไปตามไหมคะกด
ครับผม
forward ตามไหมคะ
ก็ Facebook นะครับก็ facebook.com/ suparuj ครับผมหรือว่า Instagram ก็ศุภรุจครับเขียนเหมือนกันเลยครับ
อ๋อ
SUPARUJ ครับ
ค่ะพี่รุธในอัลบั้มนี้เนี่ยมีนักร้องทั้งหมด8คนใช่ไหมคะได้แบบมี
อ๋อไม่ใช่
อาจจะมีทั้งหมดกี่คน
เยอะ ล่าสุดมีเพิ่มขึ้นอีกครับผม
อ๋อเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
ใช่ก็คือที่ พี่ปล่อยเพลงไปแล้วเนี่ยก็จะมีวัชรวลีมีพี่เอ็มอรรถพลนะครับมี
อืม อ๋อ
พี่โรสศิรินทิพย์มี
ค่ะ
มีน้องต้น นะฮะแล้วก็มาพี่ปีเตอร์แล้วก็มีผมอันนี้คือที่ปล่อยเพลงไปแล้ว6เพลงนะครับแล้วก็
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ยังจะมีอีก <coughs> มีที่ยังไม่ปล่อยเพลงแล้วก็กำลังจะตามมาก็มีพี่ จัชวิน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีน้องชาชามีน้องพลอยไอดอลนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
มีวงแพนเค้ก
ค่ะ
เยอะมากครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นอัลบั้มที่น่าติดตามมากๆเลยเพราะว่ารวบรวมศิลปินมากมายเลยทีเดียวแล้วคุณภาพมากๆเลยยังไงพี่รุธฝากเพลงนี้แล้วก็อัลบั้มนี้หน่อยสิคะ
ใช่ครับผม ครับผม ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับเพลงหยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีนะครับก็เป็นหนึ่งเพลงที่อาจจะมีความแตกต่างจากที่ผ่านมาที่เคยฟังนะครับก็จะเป็นร็อกมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อัลบั้มนี้ก็วางแผนไปแล้วนะครับกับอัลบั้ม Calling Love 2 นะครับก็
ค่ะ
ถ้าใครที่ซื้ออัลบั้มแล้วก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดได้อีกเหมือนกันนะครับทาง12ดอกจัน123ครับ2525ครับผม
อืมนะคะก็
อ๋อแล้วก็มีอีกหนึ่งเพลงด้วยที่ปล่อยไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเหมือนกับอยู่ในช่วงโปรโมทเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือเพลงกระทันหัน
อืม
นะครับเพลงนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งเพลงในอีกโปรเจกต์หนึ่งครับซึ่งร้องกับ
ค่ะ
ศิลปินคนอื่นด้วยก็จะมีทั้งหมด3ศิลปินครับผมยังไงก็
อื ม
ฝาก2เพลงนี้ด้วยละกันครับ
ค่ะได้ค่ะยังไงก็นะฝากเพลงของพี่รุจด้วยนะคะแล้วก็ติดตามกันได้นะคะแล้วก็รวมไปถึงเดี๋ยวจะมีโปรโมท
ครับผม
มีโปรโมทเพลงโปรโมทอัลบั้มก็จะมาด้วยนะถ้าว่ามีโอกาสได้เจอเนาะ
ครับผม
<laughs> โอเคค่ะแล้วที่นู่นฝนตกไหมคะกรุงเทพ
ได้เลยครับผม ก็ช่วงนี้กำลังครึ้มๆครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันครับผม
ค่ะยังรักษาสุขภาพด้วยละกันนะคะขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้พี่รุจสวัสดีค่ะ
ยินดีครับผม ขอบคุณครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับคิวโฟนอินล่าสุดต้องบอกว่าวันนี้กระทันหันมาก <laughs> นะคะเพราะว่าเพิ่งเข้ารายการแล้วก็บอกว่าเพิ่งได้รับคิวเมื่อวานนี้เองนะคะสำหรับรุจด้วยนะคะศุภรุจนั่นเองนะคะกับเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าหยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีนะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม Calling Love 2 นะคะที่มีนักร้องนะคะคุณภาพดีนะคะเขาบอกว่ามีอีกมากมายเลยนะคะไปติดตามอัลบั้มนี้กันได้นะคะรวมไปถึงเพลงนี้ด้วยหยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีค่ะ